โอ๊ย อะไรเนี่ย
แล้วทำไมคุณถึงมาเดินเหม่อๆคนเดียวครับ
จูนไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้ว จูนเบื่อ เบื่อกับข้าวเดิมๆจูนเบื่อพี่เข้าใจปะ ทำไมจะว่าไม่ได้ ถามจริงคันมากเหรอ
อ๋อ เลขางั้นเหรอ
เอานะจูนค่อยๆทำไปทีเล็กทีน้อยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
บริษัทเนี้ย คงไม่เหมาะกับคนที่มีรสนิยมสูงๆแบบคุณจูนหรอกค่ะ
พี่เอ๋ขับรถดีๆนะคะเลิกงานอ่ะจูนจะรอตรงนี้
จ้า จูนเองก็ตั้งใจทำงานนะครับ
ค่ะพี่เอ๋ก็เหมือนกันตั้งใจทำงานด้วยแล้วเจอกันค่ะ
จ้ะ
ไป อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อุ้ย
ฮัลโหลพี่เอ๋
เออจูน กลับบ้านก่อนเลยนะวันนี้พี่ทำโอที
ทำโออีกแล้วเหรอจูนเห็นพี่ทำโอทุกวันเลยแต่ก็ไม่เห็นจะรวยสักที
เอานะจูนค่อยๆทำไปทีเล็กทีน้อยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เออแล้วก็หาอะไรกินก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอพี่เดี๋ยวพี่หาอะไรกินเองแถวนี้เอง
ก็ได้ งั้นจูนกลับก่อนละกันเลิกงานแล้วก็รีบกลับนะ
จ้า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  อุ้ย เฮ้ยนี่แหละชีวิตรอพอ
เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะต้องเดินกลับบ้านเองอีกแล้ว เป็นรปภมากี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมไม่เห็นจะรวยสักทีเลย เบื่อชะมัด อะไรเนี่ย
คุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เป็นไรไหมครับเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงมาเดินเหม่อๆคนเดียวครับ แล้วนี่จะไปไหนเหรอ
อ๋อ พอดีฉันกำลังจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่าเดินคิดอะไรเพลินไปหน่อย ไม่ทันได้ระวังรถ ยังไงต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยที่ขับรถเกือบชนคุณอะ แล้วบ้านคุณอยู่แถวไหนครับ
อ๋อ เดินไปอีกสามป้ายรถเมล์ก็ถึงแล้วค่ะ แล้วก็เลี้ยวข้างหน้านิดหน่อย
ไปทางผ่านบ้านผมพอดีเลย งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
เออ จะดีเหรอคะ
ดีสิครับ เดี๋ยวขึ้นรถเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จูนพี่ซื้อกับข้าวมาฝากจูนด้วยนะของโปรดของจูนเลยนะร้านเก่าเจ้าเดิมที่จูนชอบหืมอ่ะมานั่งเลย
ไม่ต้อง ไม่หิว พี่อยากกินพี่ก็กินคนเดียวเถอะ
ทำไมล่ะจูนไม่ชอบเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อให้ใหม่เอาไหม
จูนไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นอะ พี่เอ๋ฟังจูนนะ จูนไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้ว จูนเบื่อ เบื่อกับข้าวเดิมๆห้องเดิมๆชุดเก่าๆห้องเช่าเล็กๆมองไปที่ไหนก็มีแต่สิ่งเดิมๆเนี่ย และที่สำคัญนะ จูนเบื่อพี่เข้าใจปะ
เพราะอะไรเหรอจูนถึงเบื่อพี่ เมื่อก่อนเราก็อยู่แบบนี้ก็ดีแล้วไง
จูนกำลังจะมีงานใหม่ เงินเยอะตำแหน่งก็สูง จูนกำลังจะมีชีวิตใหม่ที่ดี จูนอยากมีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นเขา แต่พี่อ่ะให้ในสิ่งที่จูนต้องการไม่ได้ไง
พี่ก็พยายามอยู่นี่ไงจูน อีกไม่นานเราก็จะมีเหมือนคนอื่นแล้วไง
ไม่นานของพี่เนี่ยอีกกี่ปีกี่ชาติเหรอ จูนเห็นพี่เป็นรปภมาตั้งนานละไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่างดักดานอยู่แบบเนี้ย ไม่มีใครเขารอได้หรอกนะ เราเลิกกันเถอะ
จูน จูน จูน
เอ๋
สวัสดีครับท่านประธาน
นี่คือคุณจูนเป็นเลขาใหม่ของผม
ครับท่านประธาน
คุณจูนครับ คนนี้เป็นรปภของที่นี่นะครับ ชื่อเอ๋ เขาทำงานกับเรามาหลายปีแล้วก็ทำงานดีมากด้วย ถ้าคุณมีอะไรก็สามารถเรียกใช้ได้เลย
อ๋อค่ะ
คุณจูนครับ เดี๋ยวคุณจูนไปรอผมที่ห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฝ่ายบุคคลไปแจ้งรายละเอียดก่อนเริ่มงานนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน ขอบคุณนะคะ
เอ๋
ครับท่านประธาน
ไปทำงาน
ครับท่านประธาน
พี่เอ๋ ที่แท้พี่ก็เป็นรปภที่นี่เหรอ
แล้วจูนอ่ะ มาเป็นเลขาท่านประธานได้ยังไงอ่ะ
ก็จูนมีความสามารถไง แต่ไม่ต้องอยากรู้เรื่องของจูนหรอก อ่ะแล้วที่จูนมาหาพี่เนี่ยก็แค่จะมาบอกว่าต่อไปเนี้ยพี่ห้ามเรียกจูนว่าจูนเฉยๆต่อหน้าคนอื่นเด็ดขาด แล้วก็อย่าให้ใครรู้ว่าจูนอะเคยคบกับรปภแบบพี่
พี่ขอถามจูนหน่อยนะ จูนน่ะไปรู้จักคุณโดได้ยังไงอ่ะ
จูนจะรู้จักได้ยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่ ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปีเนี่ยพี่ก็ยังเป็นรปภเหมือนเดิมเลยนะ แต่ดูจูนดิ เป็นถึงเลขาส่วนตัวของท่านประธานบริษัท แค่เนี้ยคุณภาพชีวิตก็แตกต่างกันละ
อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เองเนาะ จูนจึงเลิกกับพี่เนาะ
พี่รู้ตัวก็ดีแล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะถ้าไม่จำเป็น พี่ไม่ต้องมาคุยกับจูน ให้คุณภาพชีวิตของพี่และชีวิตของพี่มันดีขึ้นก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน
คุณจูนครับ ผมลืมเอกสารไว้ในรถรบกวนไปเอาให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะท่านประธาน ทำอะไรกันอะ นี่มันเวลางานนะไม่ใช่เวลามายืนจีบกัน
จูน
ส่วนเธอเนี่ยหน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีแต่รสนิยมต่ำจริงๆชอบไปได้ไงรปภเนี่ย
อ้าวคุณอยู่ดีๆมาว่าฉันได้ไง
ทำไมจะว่าไม่ได้ เป็นผู้หญิงแต่ซื้อขนมมาให้ผู้ชายถึงที่ทำงานขนาดเนี้ยถามจริงคันมากเหรอทำไมไม่รอให้เลิกงานก่อนล่ะที่นี่ไม่ใช่ที่มาจีบกัน อย่างเธอเนี่ยก็คงจะชอบ ผู้ชายในเครื่องแบบสินะ ชอบไปได้ไง
จูน นี่มันจะเกินไปแล้วนะ บอกหยุดไงครับ
แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ฉันหยุด แล้วแกกล้าดียังไงมันเรียกฉันว่าจูนเฉยๆนะ เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้เรียกว่าคุณจูน เป็นแค่รปภอย่ามาสะเออ
นี่คุณเป็นใครอ่ะถึงมาดูถูกคนแบบเนี้ย
ฉันจะเป็นใครเธอจำเป็นต้องรู้ด้วยเหรอ ดูปากฉันนะ อย่าเสือกฉันก็แค่อบรมพนักงานในบริษัทของฉัน ส่วนเธออะ คนนอกไม่เกี่ยวอย่าสารแหน่
จูนพี่บอกให้หยุด
มีอะไรกัน เสียงดังโวยวาย นี่ผมต้องมาดูเองอะเนี่ย
โด
อ้าวป๊อป แล้วนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่บอก ผมจะได้ไปรับที่สนามบิน
นี่ใครเหรอคะท่านประธาน
สิ่งที่จูนเห็นน่ะ มันไม่ใช่อย่างที่จูนคิด สวัสดีครับท่านประธาน กลับจากต่างประเทศแล้วครับ
ใช่จ้ะฉันเพิ่งกลับมาถึงอ่ะ
อืมแล้วมีอะไรให้ผมช่วยถือไหมครับ
ฉันซื้อของมาฝากอะ แดดร้อนๆแบบนี้ต้องกินของอร่อยๆ
โหนี่ไงครับท่านประธานใจดีผมถึงอ้วนแบบนี้ไงครับ
งั้นเดี๋ยวรอบหลังฉันซื้อเข็มขัดมาฝากบ้างดีกว่านะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ๋อได้ครับท่านประธาน
<laughs>
เขาคือภรรยาของท่านประธาน
ว่าไงนะภรรยาของท่านประธาน
ใช่ คนที่บอกว่ารสนิยมต่ำคนนี้แหละ เป็นภรรยาท่านประธาน ยังไม่พอนะ ฉันยังเป็นประธานที่นี่อีกคนหนึ่งด้วย แล้วเธอล่ะ เป็นใคร
ป๊อป นี่คุณจูนเป็นเลขาใหม่ของผม ที่ผมได้โทรบอกคุณตอนนั้นไง
อ๋อ เลขางั้นเหรอ โดคะ งั้นบอกเลขาคุณหน่อยนะคะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยไม่ต้องมาทำงานละ บริษัทเนี้ย คงไม่เหมาะกับคนที่มีรสนิยมสูงๆแบบคุณจูนหรอกค่ะ
ท่านประธานคะฉันขอโทษค่ะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะท่านประธานคือ ฉันฉันแค่หวังดีอะค่ะกลัวบริษัทเสียหาย
แต่ฉันว่าถ้าเธอยังทำงานบริษัทเนี้ย มันก็คงเสื่อมเสียยิ่งกว่านี้แน่นอน
ฉันขอโทษจริงๆค่ะท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะนะคะ
เอ๋
ครับ
ฉันฝากลากคุณจูนออกไปจากบริษัทนี้ให้ฉันหน่อยนะ
ได้ครับผม
คุณจูน ผมไม่น่าชวนคุณมาทำงานกับผมเลย ถ้าผมรู้ว่าคุณมีทัศนคติที่ติดลบแบบนี้ ผมก็ไม่น่าเอาคุณมาเป็นเลขาส่วนตัวผม ผมเสียใจจริงๆนะครับ
โดคะ เราเข้าออฟฟิศกันดีกว่าค่ะ
จูน ออกไปเถอะ
พี่เอ๋ จูนโดนไล่ออกแล้วอะ จูนไม่มีที่ไป คือเรากลับมาอยู่ด้วยกันได้ไหม
คงไม่ดีมั้งจูน พี่เองก็เป็นแค่รอพอตอกต่อย จูนอย่ามาเสียเวลากับพี่เลย จูนน่ะ ไปหาคนที่ดีกับพี่ดีกว่า เราให้พี่ได้ดิบได้ดีก่อนเราค่อยมาคุยกับพี่ เพราะว่าคุณภาพชีวิตของเรามันแตกต่างกัน